สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
มันเบิดมันเบิด
เอฟ ซี ทุกท่านจ้า อันนี้จะโพสโพส
ว่าว่าไป
หญ้าหวานอิสราเอลเอาไป
สิบ่ขาดบ่
อันนี้เอาไปให้อันให้งัวบ่
เออ อันนี้เอาไปขายเหมือนกัน
เอาไปขาย
ขายคือกัน
อันนี้จะเอาไปขายนะคะขายตลาดโคกระบือดอนทอยค่ะ
ให้ตลาดโคกระบือ
วันจันทร์ค่ะ
ได้
ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยกำลังเตรียมการไปขายค่ะ
กำลังเตรียมการอยู่ ตลาดเริ่มตีสาม
ตีสาม
ก็เลยต้องเตรียมแต่วันนี้เนาะ
ตลาดตีสามค่ะ ที่ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยค่ะ
ตีสามหรือตีสี่ ตีสอง
ทีนี้อัน อันนี้มีคนสั่งบ่
บอกเลยเอาลงตลาด
อันลงตลาดคือกันนี่ค่ะ เตรียมการแล้วค่ะหญ้าอิสราเอลค่ะ จะไปขายค่ะ
เมื่ออาทิตย์นี้อาทิตย์แรกเอาออกเอาใบ
อาทิตย์นี้อาทิตย์แรกก็สันเอาออก
ออกจำหน่ายใบ
ออกจำหน่าย ออกจำหน่ายทั้งอันทั้งต้น แล้วก็ใบ ต้นแล้วก็ใบ ทั้งต้นทั้งใบ
เดี๋ยวไปหาเสื้อมาเปลี่ยนให้ มันไว้ก่อน
เตรียมพร้อมขายว่าสัน ขายหญ้าวันตลาดวันจันทร์ ตลาดนัดโคกระบือวันจันทร์ที่ดอนทอยค่ะ
เออเดี๋ยวไปหาเนี่ยมาเปลี่ยนยางมาดีดอก
วันที่ยี่สิบสอง
ไปเอาอยู่
จันทร์ที่ยี่สิบสองที่ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยค่ะ หญ้าหวานอิสราเอลค่ะ มีจำหน่ายค่ะ ทั้งอันทั้งลำลำต้นแล้วก็ ทั้งทั้งใบค่ะ ซื้อให้วัวค่ะ มีจำหน่ายแล้วค่ะ ที่ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนะคะ สนใจกิ่งพันธุ์แล้วก็ แล้วก็หญ้าเบอร์โทร
ย่าให้โทร
เบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสอง
สามหกเจ็ดห้า
สามหกเจ็ดห้า ติดต่อได้ค่ะที่ที่ออนจิลาค่ะ เมื่ออื่นกลับไปตลาดที่กันค่ะ
พรุ่งนี้ก็ไป
เจอกันที่ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยค่ะ พร้อมจำหน่าย ทั้งใบ แล้วก็กิ่ง กิ่งพันธุ์
ท่อนพัน
ท่อนพันธุ์
เขาเอิญท่อนพัน
เขาเอิ้นท่อนพันธุ์นะที่ว่าเป็นกิ่งพันธุ์นะที่ท่อนพันธุ์กิ่งพันธุ์
บ่แม่นบางอย่าง
อันนี้แซ่แล้วบ่
<coughs> ย่างค่ะ แค่ห้างมันก็ออกแล้ว
แต่หากออกแล้วเห็นบ่เนาะพุ่นนะ
ย่างฝนมันจะออก
ทีเดียว เออยามฝนมันก็ออกเร็วแล้ว พร้อมจำหน่าย ใส่ถุงแฟกถุงแล้วผม ท่อนพันธุ์
จะค่ำแล้ว จิดา
เจอกันนะคะที่ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยจ้า เริ่มตีสามค่ะ มีทุกวันจันทร์ค่ะที่ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยค่ะ บ้านดอนทอยตำบลสามัคคีพัฒนาอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครค่ะ ตลาดมีทุกวันจันทร์นะคะ เชิญ เชิญมาชมแล้วก็พบกันได้ค่ะ ที่ดอนทอยค่ะ พรุ่งนี้ค่ะ
มีแต่วัวสวยๆราคา
วัวสวยๆ ควายสวยๆ พบกันได้ค่ะ
แพง
ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า